Excuse me โชว์หน่อยโชว์หน่อย นะคะจะเป็น ชิดร่องของกระดูกหน้าแข้งนะคะอันนี้จะเป็นแนวนวดที่หนึ่ง
อืมไม่ต้องถี่มากใช่ไหมคะสามช่วงก็พอใช่ไหมคะช่วงหน้าแข้ง
หนูสาธิตอะค่ะหนูคงไม่ได้ถี่มากแต่เวลาคุณนวดจริงๆการถี่มันเป็นผลประโยชน์ของตัวคุณเองนวดขึ้นแล้วต้องนวดลงด้วย
อ๋อ จริงๆต้องถี่เออ ใช่
แนวนวดที่สองจะอยู่บนหัวของ เอ่อตะตุ่มนะคะจะเป็นแนวนวดที่สองลงมาตามแนวนี้ ก็จะเป็นท่าเทพบุตรนะคะไม่ได้ยกก้นขึ้น คล้ายๆกับสามเส้นที่ฝ่าเท้านะคะ
อืมเส้นแรกแค่นั้นเองใช่ไหม
แนวนวดที่สาม แนวนวดที่สามจะอยู่ตรงจุดที่โด่งที่สุดของตาตุ่มเมื่อลากมาตรงๆจะมีแนวร่องอยู่ จะเป็นเล็กๆแล้วก็คลำแนวขึ้นมานะคะ พับปลายเท้าลงก็จะเป็นก้าวท่านวดของเส้นที่สาม
จุดตรงของตาตุ่มแล้วลากนิ้วมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันจะมีจะมีร่องนำมาเลยค่ะเนี่ยถ้าถ้าเท้าของจอนเนี่ยจะเห็นชัดเลย นะคะเนี่ยจะเป็นแนวนวดที่สาม
อ๋อ
หลังจาก นั้น
Feel good?
Mm. Nice.
You learn better
Mm.
อ่า
when you have
ประดับ
หนา
somebody
<laughs> ขึ้นสูงกว่านั้นไม่ได้
touch, you know where
นะคะ
Yeah.
หลังจากนั้นจะเป็น
is.
Yeah.
เรื่องของหัวเข่านะคะ
หัวเข่า
ให้ลองใช้กลางฝ่ามือแตะที่กลางหัวเข่าแล้วคลึงนะคะคลึงบนเป็นทิศทางเดียวกัน
ไม่ต้องหนักมากใช่ไหมคะตรงนี้
ค่ะอันนี้คือคลึงเพื่อที่จะคลอนดูดูการฟิกตัวของแผ่นลูกสะบ้านะคะหลังจากนั้นแบ่งจุดเป็นสามจุดนะคะจุดบนสุดทางด้านในจุดบนสุดทางด้านนอกและจุดบนสุดเอ้ยจุดข้างใต้นะคะแบ่งเป็นสามจุดหงายมือเพื่อที่กดจุดทางทางด้านในนะคะบนสุดทางด้านใน
เดี๋ยวหลุด
กดลงนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ค่อยๆคลายขึ้น คว่ำมือลงนะคะบนสุดฝั่งตรงกันข้ามทางด้านนอกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคลาย จุดใต้ล่างนะคะจุดนี้ เขามักจะเรียกกันว่าจุดน้ำเต้าตกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะหลังจากนั้นจะขึ้นมาทำงานในช่วงต้นขาของสามเส้นด้านบนนะคะเหนือจาก